สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel สิบนาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า เมนูขนมนะครับที่เหมาะสำหรับการลดน้ำหนักมากๆเลยนะครับหากใครอยากลดน้ำหนักต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับเพื่อนๆเคยไหมครับว่าเราเนี่ยมีภาวะน้ำหนักเกินแล้วหรือว่าเราลงพุงแล้วนะครับแล้วเราทำการลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับการคุมอาหารนะครับแล้วปรากฏว่าเรามีอาการแบบโหยมากอยากกินตลอดเวลาเลยและสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะคุมอาหารลดน้ำหนักได้ตามที่ตั้งเป้าไว้เพราะว่าเราไม่สามารถทนกับอาการข้างเคียงเหล่านี้ได้ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำห้าเมนูขนมนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปรับประทานได้เวลาเรามีอาการสไตล์นี้นะครับและที่สำคัญนะครับมันยังช่วยเราลดน้ำหนักได้อีกหนึ่งทางด้วยนะครับหากเราใช้อย่างถูกวิธีก่อนจะเริ่มเนื้อหาในคลิปนะครับหากเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเรื่องสิวนะครับหรือว่าผิวเนี่ยมีรอยแดงรอยดำนะครับหน้าไม่สว่างใสหรือต้องการหาครีมบำรุงหน้าที่ปลอดภัยนะครับไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมรับปรึกษาปัญหาเรื่องผิวนะครับก็เริ่มจากขนมประเภทแรกนะครับซึ่งเป็นขนมที่เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกันแน่นอนก็คือดาร์กช็อกโกแลตครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าช็อกโกแลตมันมีแต่น้ำตาลไม่ใช่เหรอกินแล้วอ้วนไม่ใช่เหรอครับซึ่งคำตอบนะครับคือถูกครึ่งผิดครึ่งนะครับจริงอยู่นะครับที่ช็อกโกแลตเนี่ยหากเรากินมากๆนะครับเราจะน้ำหนักเพิ่มนะครับเพราะมันมีน้ำตาลเยอะไขมันก็เยอะนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆรับประทานเนี่ยคือดาร์กช็อกโกแลตนะครับไม่ใช่ช็อกโกแลตปกติซึ่งช็อกโกแลตทั่วไปตามในห้างสรรพสินค้าตามร้านค้าทั่วๆไปนะครับมันจะผสมเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นนมนะครับน้ำตาลพวกเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับยิ่งกินมากยิ่งเสี่ยงเป็นเบาหวานยิ่งน้ำหนักตัวมากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับแต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยหมายถึงช็อกโกแลตจริงๆนะครับที่ไม่มีไอ้พวกสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยผสมอยู่นะครับต่อให้มีก็ผสมน้อยโดยดาร์กช็อกโกแลตนะครับที่ผมแนะนำควรต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์มากนะครับแปลว่ามันจะมีส่วนประกอบของพวกน้ำตาลนมครีมเนี่ยน้อยลงไปเท่านั้นซึ่งดาร์กช็อกโกแลตนะครับมันจะอุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์นะครับมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งพูดง่ายๆว่ากินแล้วเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันยังช่วยลดอาการอยากอาหารด้วยเวลาเรารับประทานดาร์กช็อกโกแลตไปนะครับมันจะทำให้เรามีอาการอิ่มนานนะครับหิวอาหารน้อยลงนะครับและประโยชน์อีกข้อนึงของมันนะครับหากเราสามารถรับประทานช็อกโกแลตหนึ่งร้อยกรัมต่อสัปดาห์ได้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็เส้นเลือดหัวใจตีบได้ด้วยนะครับเมนูขนมข้อที่สองนะครับก็คือกรีกโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตนะครับมันจะมีอยู่สองแบบก็คือโยเกิร์ตธรรมดานะครับกับกรีกโยเกิร์ตโดยกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะแตกต่างจากโยเกิร์ตธรรมดาตรงที่ว่ามันผ่านกระบวนการดูดเอาพวกสารส่วนเกินออกไปแล้วนะครับทำให้เนื้อของกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะค่อนข้างข้นกว่านะครับมีโปรตีนที่สำคัญมากกว่าโยเกิร์ตปกติและหากเราทานกรีกโยเกิร์ตไปนะครับจะทำให้มันอยู่ท้องนานมากขึ้นนะครับลดการอยากอาหารปริมาณพลังงานที่กรีกโยเกิร์ตให้นะครับก็น้อยมากเมื่อเทียบกับความอิ่มที่เราได้รับมานะครับซึ่ง กรีกโยเกิร์ตนะครับเอาจริงๆแล้วมันแทบจะดีกว่าโยเกิร์ตปกติทุกด้านเลยนะครับผมซึ่งมันก็มียี่ห้อตามที่ผมแสดงไว้นี้นะครับเพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนก็อันนี้แล้วแต่เลยแต่ข้อเสียของกรีกโยเกิร์ตนะครับอาจจะเป็นเรื่องของราคาครับโยเกิร์ตปกติเนี่ยอาจจะราคาถ้วยละสิบบาทสิบห้าบาทแต่กรีกโยเกิร์ตนะครับจะแพงกว่านั้นไป สองถึงสาม เท่าเลยนะครับขนมประเภทที่สามนะครับก็คือแอปเปิลครับที่จริงผลไม้ในการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีหลายตัวมากแต่ผมเนี่ยยกแอปเปิลนะครับเป็นที่หนึ่งในผลไม้เลยเพราะด้วยความที่มันหาง่ายนะครับรสชาติอร่อยเก็บก็ง่ายและที่สำคัญนะครับมันมีค่า glycemic index ที่ต่ำมากๆซึ่ง glycemic index นะครับยิ่งต่ำเนี่ยยิ่งดีนะครับเพราะมันหมายถึงว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะค่อยๆย่อยนะครับแล้วก็ส่งพลังงานมาให้สู่ร่างกายเราโดยรวมแล้วมันจะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลดลงตามที่เรากินเข้าไปครับขนมประเภทที่สี่นะครับก็คือเนยถั่วกับขนมปังโฮลวีตนะครับที่จริงผมจะเน้นเนยถั่วเป็นหลักนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอามันมีคำว่าเนยอยู่มันอ้วนไหมนะฮะที่จริงนะครับเนยถั่วเนี่ยเป็นประเภทอาหารที่มีพลังงานค่อนข้างสูงนะครับแต่ด้วยความที่มันมีข้อดีหลายอย่างเช่นอันดับแรกนะครับมันมีค่า glycemic index ที่ต่ำมากๆนะครับแม้มันจะให้พลังงานเรามากนะครับแต่ว่ากว่าที่เราจะย่อยมันได้กว่าที่เราจะหิวอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานและประโยชน์ของเนยถั่วอีกข้อนึงนะครับที่เด่นๆเลยก็คือมันอุดมไปด้วยไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะช่วยชะล้างไขมันที่อิ่มตัวออกไปจากกระแสเลือดของเราแต่การรับประทานเนยถั่วเฉยๆเนี่ยมันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับผมก็เลยให้ทานคู่กับขนมปังโฮลวีตนะครับซึ่งขนมปังโฮลวีตนะครับเป็นขนมปังที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการผัดสีออกไปนะครับทำให้พวกธัญพืชพวกกากใยเนี่ยยังอยู่เต็มกับขนมปังก้อนนั้นอยู่หากเรารับประทานคู่กับเนยถั่วนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่บำรุงสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีค่อนข้างมากเลยนะครับขนมประเภทที่ห้านะครับก็คือขนมประเภทถั่วและธัญพืชครับมันเป็นขนมที่บำรุงสุขภาพของเรามากๆเลยนะครับมันอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่นะครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือสารต้านมะเร็งและยังสามารถช่วยป้องกันหลายๆโรคได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นอาหารประเภทถั่วนะครับผมก็จะแนะนำพวกถั่วแอลมอนด์นะครับซึ่งจะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราบำรุงสมองนะครับลดการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะครับทำให้ความจำของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดคนไหนนะครับไม่ชอบทานแอลมอนด์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับซึ่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่มันจะช่วยทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับลดการเกิดโรคกระดูกพรุนนะครับและที่สำคัญนะครับมันยังช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะฮะทำให้หัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงถ้าเป็นขนมประเภทธัญพืชนะครับก็จะเป็นพวกเม็ดแตงโมนะครับซึ่งจะช่วยในการลดการเกิดนิ่วในไตนะฮะถ้าในเพศชายเนี่ยลดการเกิดโรคต่อมลูกหมากโตได้พอสมควรแต่ข้อเสียของอาหารประเภทถั่วนะครับแล้วก็ธัญพืชเนี่ยก็คือเรื่องของเชื้อราครับเพราะอาหารประเภทนี้นะครับมันจะต้องมีการตากนะครับเพื่อไล่ความชื้นออกจากธัญพืชแล้วก็ถั่วหากกระบวนการเนี่ยทำได้ไม่ดีพอนะครับมันจะทำให้มีการปนเปื้อนของเชื้อราอยู่ในนั้น หากเราทานเชื้อราเหล่านี้ไปมากๆเข้านะครับ มันจะเกิดโรคมะเร็งตับได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนจะทานอาหารประเภทนี้นะครับ ต้องมั่นใจว่ามันสะอาดและปลอดภัยนะฮะ ซึ่งการที่เรารับประทานขนม ห้า ประเภทนี้นะครับ มันดีกว่าการที่เราไปทานพวกไอศครีมนะครับ โดนัท พวกของทอดของมันนะครับ ซึ่งขนมพวกนั้นเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคตามมาอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันนะครับ ความดัน เบาหวานนะครับ ซึ่งผมก็มีธัญพืชมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นธัญพืชที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อราเหล่านี้นะครับ เป็นของยี่ห้ออบอุ่น Healthy Snack นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ห้า ขนมที่ช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดๆไป และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้หุ่นดีไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ